สวัสดีครับผมครัวอนาถาครับวันนี้ วันนี้ได้เมนูนี้ครับ น่องแพะ น่องแพะ คล้ายๆกันกับน่องวัวครับ แพะออกลูกใหม่ใช่ไหม
ออกลูกเมื่อคืนนี่
ออกลูกเมื่อคืนนี้ครับ เราได้น้องมันครับ เป็นน่องแพะครับ เดี๋ยวเยอะวันนี้จะทำเป็นเมนูอ่อมครับแต่ตอนนี้กำลังต้มอยู่ครับต้มมันสุกก่อน น่องแพะอ่อมน่องแพะครับ รสชาติคือกันกับน่องวัว
คือมีคือการเมิดมีอะไรมีไข่สา มีรากกล้วย
เออ
มีเหมือนงัวหมดทุกอย่างแหละ
เออ
อืม
รสชาติก็เหมือนงัวครับ
รสชาติเหมือนงัวเลย
แต่ว่าอันนี้โต๊ะก่อนเนาะ
อันนี้มัน
ไม่เหนียว
จะไม่เหนียว
อืม นี่ครับเดี๋ยวอ่อมน้องแพะให้กินครับวันนี้ แพะออกลูกกี่ตัว
แม่นึงได้สองตัวแฝด
ได้แฝดครับ
เพศผู้
เป็นผู้
เพศผู้
แฝดสองตัวครับ
เหลืออีกเหลืออีกอยู่ประมาณสิบกว่าแม่ครับเดี๋ยวก็ออก
อืม นี่เป็นเมนูทีเด็ดครับเนี่ย ใครเคยกินเนี่ยอร่อยแน่ นะครับเรารอซุกก่อน ต้มให้มันสุกก่อนครับ แล้วก็จะไปอ่อมครับผม เอาผม ลองวัวสุกแล้ว นี่
น้องแพะ
พอเอ้ยไม่ใช่น้องวัวน้องแพะครับ
งัวยังไม่ทันออกเลย
หมูมันออกเลยแกรีบเนี่ย
นี่พี่โอ๋เจะรอคอย
นี่หั่นครับเดี๋ยวอ่อมครับ
ว่า
อ่อมน้องแพะ
น้องแพะกูมาแต่กูก่อนนะมึง
พูดพิษตะกี้นะ
ได้กินยังไหว
นี่ ร้อนๆเลยครับต้มสุกแล้วแล้วก็จะไปอ่อมนี่ครับ
เหลืองดุงว่าไถ
ต้องกระถาก่อน
อ่อมใส่หัวปีด้วยใส่มะเขือ
นี่เด็ได้ได้นี่เลย
ใส่ผัก
หนู
โน้
หั่นเป็นชิ้นๆก่อน เอาซับทำไมล่ะ
ไม่ก็ทำเป็นชิ้นนั่นแหละอืมกระทาง
ได้
นั่นแหละ
นวงหนึ่งได้ประมาณถ้วยหนึ่งพอดี
วิธีนี้ถูกต้อง
แค่มันตัวน้อยน้องได้นึ่งแค่นี้
ร้อยเหรอเออขอจ้ะ
นั่นแหละที่ส่งมัน
นี่ งัวมีอะไรไข่สา
เออ
นี่แพะก็มีไข่สากันนี่
เออแต่มัน
แต่ว่ามันน้อยอันนี้เขาเรียกอะไร
เหมือนมัน ลักกล้วย
เขาเรียกรากกล้วยอืมนี่คือการมด
จ้ะจ้ะ
แต่มันย่อส่วนลงมาเนาะ
แต่มันย่อส่วน
ได้เยอะ
ไป
อยากกินแพะตัวใหญ่ต้องไปกินดาวอังคารเลยครับแพะดาวอังคารในตัวใหญ่
เออ
มีเอฟเฟกต์ด้วย
เอาที่นี่ครับนี่ได้แค่นี้แหละ
นี่ น่องหนึ่งได้แค่นี้ครับ
มีไข่สาด้วย
แต่พักก็เยอะ
ใส่ผักมากๆเอา
นี่พริกหอมกระเทียม
เดี๋ยวกูถามตอบกันหนูหรือว่า
หอม อ่ะตาหอม มาครับออมครับ
เขาใส่นี่นะก่อนเขาใส่น้ำมา
เสียงมันไม่ลั่น
ใส่ไอ้ใส่น่องวัวไปเลย
อย่างนี้กูเขาสารรวยยังก็ได้หรอ
ก็พริก
มีเขาเขาหลังคนละที
น่องวัวไปแกน่องแพะโอ้ มันคือกันก็น่องวัว นี่ออมไปเลยครับ น้ำปลาแดก คั่วมันสุกก่อน
เนี่ยเท่ากันหรือกวน
เขาใส่เลยเนี่ย
ไปเลย โอ้ น้ำปลาร้าครับคั่วก่อน คั่วมันหอมก่อน
มับจับของแต่กระเป๋าหัวเลย จานนี่คาถา
อ่อมน้องแพะ พี่น้อง
ใครกูบอกดิจานดิ
มีพักอะไรใส่ไปครับใครมีพักอะไรก็ โอ้มีหัวปีเอาหัวปีใส่เลย แต่ใส่หัวปีมันก็ยางมันออกดำๆหน่อยนะ แล้วรสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึง
ในกระเป๋าปั๊บ นี่จ้ะแล้วก็ต้องมี
เขาใส่ผงรสมา
ใส่ไหม
เข้ากระดอยข้าง
เฮ้ยผงชูรสมาเร็ว
แลนแลน
เขาใส่น้ำหนาไหมเนี่ย
ใส่
วิ่งวิ่ง
เฮ้ยตักน้ำในบ่อมาขันดิ
อันนี้นะ
มา ใส่ผักครับใส่ผักมันจะได้สุก
เออลองบอกกันได้
หัวปีก็มะเขือครับใส่ไปก่อนทุกอย่าง อุ้ย ปืนตกใส่ตีน
นี่เป็นไม้ไผ่หางโค้งไม่เลยนี่หว่า
อืม เรื่องกังโคกันเตะ ไปเตะ
โต๊ะอันนั้นนะโต๊ะอันนั้นโต๊ะกันหลานน่ะ
อืม
เสียงมันยังโค
เอาเดี๋ยวผมช่วยเก็บนี่สิ
มีรสเข้าไป
มันหมูว่าให้ป้าก็ลง
อ๋อช่วยกันเก็บสิผม
โอ้ตัวติว
นู่นละแถมด้วยเป็นไง
เอาพริกแห้งไหม ไก่ไม่ทำอะไรใช่ไหม
เขาบอกว่าใส่ตามใจคนชอบไง
นี่คืออะไร
ตอนนี้เราคุยกันได้ เกี่ยวอะไรมัน
น้ำปลาเลย
ยัง
ก็เอ้ยก็กู
ดอรักถูกทอด
น้ำปลาครับ อันนี้มันมากระพักนะ
นั่นเลย ก็หอมจริงเหรอ
ย้อนน้ำ ย้อนน้ำครับ เราก็ เราย่อใหม่ เดี๋ยวผมรวมเดือดครับ ให้พักซุก นี่ สีสันอาจจะ เค็มๆหน่อยแต่ว่ารสชาตินี่ แซ่บนัวครัวอนาถาก็
น่าขายจริงๆกระทะกระหูฮักเตากำลังเพิ่งแตก จ้าก็ไม่ได้ได้ไหมหมาย
อันนี้กำลังเคลียร์
จ้าก็ไม่ได้ได้ไหมหมายถึงเมียน่ะ
นะ
เออ
เชิดโลครัวนะครับ
ดู ทีนี้เหลืออะไรเหลือน้ำพริก
มีที่ขิงวะ
มาครับเรียบร้อยครับ ทุกเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายครับผักชีลาวก็ ต้นหอม
ขาดไม่ได้เลยเนาะ
ใช่
ทีเนี่ยแล้วเขาไม่ได้เป็นแกงอ่อมดอก
อืม
น้ำพอดีเลย เนาะ
นี่ครับ อ่อมน้องแพะพี่น้อง อนาถาครับ
มันพกได้ไงวะ
ใครไม่เคยกินได้ได้กินแล้วเจ๊กใจ เอายัง
เอาเลยตักใส่ชามเลย มาครับ เรียบร้อยครับ ไอ้ตามาชิมนะจ๊ะ มาชิมดูดิ โอ้โห มึงนี่
แม่ลูกไข่สามันเลย
นี่ครับน้องวัว
น้องแพะ
เอ้ยน้องแพะเฮ้ยมันติดแต่น้องวัวว่ะ เออ
น้องหวาน
มาแล้ว ตัวชิมมาแล้วตัวชิม
นี่ตัวยัดครับตัวยัด
เจ้านี้รสชาติใช้ได้หน่อยพวก
อร่อย แล้วมัน ไม่น่าจะเหนียวด้วย มันเป็นน่องว่ะ
ก็เปล่าน่ะ
เรียบร้อยครับ
หมดหม้อ
เอา นี่คนชิม ตาฮาวีครับ
หัว
ไปชิมมะเขือน่ะ
มะเขือมะเขือมันสุกไหม
เขาไม่ชีเรา
เฮ้ยชิมแต่มะเขือ
โอ้
อ๋อตอนใหญ่อะ
ถ้าไม่อร่อยก็บอกตรงๆเลยมึงจะได้ กลับไปเลี้ยงเป็ดไง
เนี่ยมันก็บอกอร่อยเมื่อกี้มันไม่อยากยังเกลียด
อืม พอก่อน
กูไม่ได้ถามว่าร้อนกูถามว่าอร่อยไหมไม่อร่อย
ร้อย
ร้อนน่ะ ร้อนน่ะมันเรื่องของมึง
โอ้โหผู้รีบปิดกล้องเลยลองมาชิมเถอะ
โอ้โห
โคตรร่อยน่ะ ไม่เคยกินแกงอ่อมอะไรอร่อยอย่างงี้ทีน่ะ โคตรร่อยจริงๆอ่ะ อือหือโอ้ย
เดี๋ยวผม เดี๋ยวมาคลิปหน้าครับ นี่มาก่อนครับเรียบร้อยครับ
ลองชิมดิ
อ่อม น้องแพะ